ก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ทุกๆคนทุกๆกำลังใจ ไม่ว่าจะทับหน้าทับหลังทับกลาง ทับซุ่มทับไหนสารพัดทับก็แล้วแต่เพราะทุกทับอยู่ในหัวใจของครอบครัวเราทั้งหมดแล้วนะคะ คือทุกคนอยู่ในนี้หมดแล้วอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ทุกหยาดเหงื่อทุกกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างพูดไม่หมดบอกไม่หมดไม่ว่าจะเรียกว่าอะไร อยู่ทุกพื้นที่อยู่ทุกย่างก้าวของความรู้สึกที่รักน้องฮั่นแล้วก็พวกเรารักกัน ไม่ว่าจะอยู่ใน ที่เมืองไทย อยู่ในเขาอยู่ในป่าอยู่ในหุบเขาอยู่ต่างประเทศ ทุกที่ทุก <laughs> จะพูดหมดไหมเนี่ยพูดเยอะพูดเยอะแล้วพูดเยอะแล้วพูดเยอะแล้ว
เป็นไรคะมี
นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เป็นครั้งแรกที่ไม่ร้องไห้ ขอบคุณมากค่ะรักกันรักกันรักกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ด้วยเหตุผลใดจะแบบไหนก็แล้วแต่ ก็ขอให้รักกันนานๆ แล้วก็รักตัวเองด้วย แล้วขอให้ทุกๆคนจนมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขเจริญเจริญเจริญสุขภาพแข็งแรง คนสวยแล้วก็สวยยิ่งขึ้นไปนะคะ คนอวบอยู่ก็ขอให้ผอมเหลือ 45 นะคะ ขอให้สวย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 ทุกคนนะ อย่าลืมจัดอันดับ เมียหรือว่าจัดอันดับอะไรดี นะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกหยาดเหงื่อแรงกายทุกอย่างอยู่ในหัวใจทั้งหมด เวลาเห็นคลิปเห็น YouTube เห็นอะไรทุกอย่างเนี่ย พวกนี้จะแบบ ซาบซึ้งแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าทุกๆคนที่เขาฝากมาว่าไม่ว่าทุกๆคนจะ ไปรอน้องที่ตึกหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอบคุณทุกอย่างวันนี้คงขอบคุณไม่หมด แล้วก็คงจะขอบคุณไปอีก10 ปี 20 ปีนานไป ตลอดไปยิ่งยิ่งขึ้นไปรักกันทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยขอให้ป้าพูดนิดนึงกับป้าพูดนิดนึง
ก็ขอบคุณกัน
ลุงไม่ได้มา
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะถึงแม้ว่าเราจะเจอกันมั่งไม่เจอกันมั่งแต่พวกเราครอบครัวฮั่น
นะ
ขอบคุณทุกครั้งที่พวกคุณตามน้องฮั่นไปแม้ว่าเราไม่ได้ไปแต่ใจเราไปถึงก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะยังไงก็ขอบคุณกันนะที่นี้และว่า ขอบคุณวันนี้ไม่หมดหรอกเราต้องมีโอกาสได้ขอบคุณกันไปอีกตลอดขอให้โชคดีทุกคนและสุขภาพดีทุกคน
ค่ะ
รักทุกๆคนรักมากๆนะขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ ค่ะอีกนิดนึงนะคะ ขอให้เข้มแข็งกันทุกๆคนนะคะ รักกันนานๆนะ รักนานๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักกันนะลูกรักกันรักกัน อ่ะ
พวกเราก็รักฮั่นรักหมีรักป้าอูและรักทุกคนรัก HFC ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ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 
ขอบคุณค่ะ
ดูแลกันดีๆนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดูแลกันดี